ฮะ วิชายกเตียงมีไหมครับ น้องน้องใช่คะวิชายกเตียง พี่สาวอ่ะก็อืม อาจจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะคะ แต่ว่าวิชายกเปียโนและจับทุ่มอ่ะพี่สาวอ่ะเชี่ยวชาญมากเลยนะคะ วิชายกเปียโนและจับทุ่มอ่ะพี่สาวอ่ะเชี่ยวชาญมากเลยนะคะ น้องชายอยากจะโดนทุ่มไหมคะน้องชายอยากจะโดนทุ่มไหมคะ ทุ่มใส่นะคะ <laughs> เชี่ยวชาญยกล้อเลยครับบ้า เออก็พี่สาวก็อยากยกน้องชายเอาเปียโนฟาดค่ะ จูบแบบที่พี่แมวสงสัย อุ๊ย ขอบคุณนะคะพี่สาว น้องน้องชายนี่ พี่สาวอยู่ปีสอง พี่สาวแบบ ตกใจเลยนะคะ ที่ที่น้องชาย น้องชายเป็นคนลามกขนาดนี้น่ะ จูบจูบน้องชายเหรอคะ อืมอืมอืม อืมอืมอืม จูบแบบไหนดีนะคะ